สิบเอ็ดก็ดู ขายยังไงล่ะ
ชุดละห้าสิบบาทกับสามสิบบาท
สามสิบ เอา สามสิบบาทแล้วก็ มีมีใส่หมูสับเอ้ถ้าพอมี ขายยังไงก่อนหมูสับ
หมูสับหมูแดงมาใหม่
ฮะ
เกือบเปลือกขายทีละเอาไปกองมาเรียกเป็นย่อยสามสิบเศร้า อันนี้สามสิบบอก
บ่มึงก็มาสิก็จะเอาซาลาเปานำเพราะว่า ให้มันรวมกันเป็นห้าสิบ
ได้ได้
ว่าซาลาเปาจักบาทซาลาเปาจักบาท
เศร้าบาทอันนี้สามสิบ
ซาลาเปาคือลูกละเท่าไหร่
ลูกละสิบ
มันมีใส่ยังไง
หมูสับหมูแดงมาใหม่
มีใส่ไข่ปะ
บ่มีได้ไข่เค็มมื้อนี้
โอ้ คือจะดีวะ
ไข่เค็มบ่มี
แซ่บเด้ไข่เค็มหมูสับเนาะ
ไข่เค็มแซ่บมันบ่มี
เอาเอาหมูสับซื่อๆก็ได้เอาเอาหน่วยหนึงแล้วกัน
หมูสับหน่อยนึง
คันมีไข่เค็มจะเอาอีกหน่วยหนึง
อันนี้สามสิบ ซาลาเปาเศร้าเลยสองหน่วยบ่ได้
ฮะ
เศร้าสองหน่วยบ่ได้ ห้าสิบพอดี สองคนพอดี สองคนพอดี
บ่อันนี้ก็สิ บ่ได้กินน้ำอันนี้คนละ
โอ้ ไปกินน้ำกับ
บ่อันนี้ก็กินอย่างอื่นก็สิแวะซื้อนั่นสิ